เป็นเบาหวานมาตั้งแต่ปีสามห้าเป็นมากต้นปีใหม่นี่เกือบไม่รอดแล้วค่ะอาการเวียนจะล้มมืดร่าน้ำตาลขึ้นตอนนั้นห้าร้อยหมอบอกว่าป้าอยู่ได้ยังไงดูซินี่ตั้งห้าร้อยแล้ว เพื่อนก็เลยบอกว่ามีของดีมาแล้วป้าศรีมาทานดูซิพอกินแล้วจากที่เหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียขาเดินไม่ได้มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นค่ะ ฉันชื่อสมศรีอนันตสุขอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์รักษากับหมออยู่หลายปีค่ะสามเดือนไปทีสองเดือนไปทีไปอยู่ตลอดเวลาจากแต่สามหกมาจนจนเท่าทุกวันนี้น้ำตาลขึ้นตอนนั้นห้าร้อยอาการเวียนจะล้มมืดร่าหมอถามตอนแรกไม่รู้เรื่องนะว่าไม่เป็นไรพออยู่พักเดียวแค่นั้นแหละมืดหน้าตามัวลายมาหมดเลยเลยหมอให้ไปนอนพักไปนอนพักอยู่สองชั่วโมงกว่านอนพักเธออีกก็หมอเอายาให้เอาอะไรให้ก็กลับบ้าน เพื่อนเขามาชวนทานออยก็ไม่เชื่อไม่เอา เพราะ กินมาเยอะแล้ว บอกว่าคงไม่รอดแล้ว คงไม่รอดแล้วตอนนี้ ไม่เชื่อหรอกว่างี้หมดเงินก็เยอะกินอะไรก็ไม่ดีบอกว่าไม่กินฉันก็ไม่เชื่อไม่เชื่อเราไม่ต้องมาหลอกลวงกินมาหลายอย่างแล้วก็ไม่ดีขึ้นพอมาเจอตัวนี้แหละกระปุกที่สามมันจะรู้เรื่องมาดีขึ้นแล้วก็โรคก็ไล่ออกมาหมดตรงที่ไม่เคยเจ็บก็เจ็บเหมือนคนหยิกเหมือนอะไรไปเรื่อยๆเส้นกระตุกเป็นไปหมดเลยซึ่งอีฉันทานมาอย่างอื่นไม่เห็นรู้เรื่องพอมาทานตัวนี้สุดยอด ทานตัวนี้เลยค่ะ ออย พอหมดขวดหนึ่งขวดสองขวดที่สามพุ่งใหญ่เลย พุ่งเต็มตัวออกมาไม่รู้มันอะไรต่ออะไรมันแทงเต็มตัวเลยเป็นสารพัดที่เคยไม่เป็นมันก็เป็นออกมาให้เห็นหมดเลยน้ำตาก็ไหลตลอดเลยมันดันหมดทุกเรื่องทุกโรคออกมาหมดก็เลยประทับใจว่าสุดยอดแล้วระโยออยค่ะฉันทานตัวนี้ฉันเป็นเบาหวานเดินจะไม่ไหวไปจะไม่ได้แล้วพอฉันได้ทานระโยออยดีที่สุดของดีจริงๆสุดยอดเลยค่ะไม่ได้ชีวิตใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ยอด